ขายสวนทุเรียนพร้อมเก็บผลผลิตขายต่อปีหน้าได้เลย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียน แปลงไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดีนะครับ มีเนื้อที่ หก ไร่กับอีกหนึ่งงาน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ พิกัดอยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ มีต้นทุเรียนพร้อมให้ผลผลิตแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น อายุ ห้า ปี ต้นทุเรียนสวยนะครับ ต้นสมบูรณ์งามทั้งสวน เจ้าของขายในราคา เจ็ดล้านห้าแสนบาท ราคานี้เป็นราคาขายยกแปลงนะครับ ระบบน้ำ ระบบไฟติดตั้งไว้ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของคนใหม่เข้ามาดูแลสวนทำสวนต่อได้เลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จ เจ้าของคนเดิมดูแลสวนบริหารจัดการสวนได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามสะอาดโล่งเตียน เจ้าของดูแลสวนเองทำสวนเอง ใส่ใจทุกรายละเอียด ต้นทุเรียนแต่ละต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นทุเรียนจึงออกมาสวยมางามสมบูรณ์แบบนี้ ท่านที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ ได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับ ต้นทุเรียนก็ยังสาวๆ เก็บผลผลิตได้ยาวๆอีกหลายสิบปีเลยนะครับ เหมาะทำบ้านสวนบ้านพักวัยเกษียณ สวนทุเรียนกำลังพอดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ดูแลสวนได้ง่ายๆ มีรายได้ทุกๆปี ถ้าในอนาคตข้างหน้านะครับ จะขายสวนทุเรียนก็ได้กำไร เพราะต้นทุเรียนจะต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วต้นทุเรียนก็จะให้ลูกดกๆ ให้ลูกเยอะเลยนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำสวน ทางเจ้าของเดิมใช้น้ำจากคลองชลประทานนะครับ เป็นคลองส่งน้ำมาจากเขื่อนเขาจุก ที่มีน้ำใช้ทำสวนทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ในพื้นที่สวน หก ไร่ หนึ่ง งาน พื้นที่ทำสวนเต็มๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียพื้นที่ขุดสระ ส่วนบ้านพักในสวนยังไม่มีนะครับ แต่ทางเจ้าของได้ปรับพื้นที่ถมไว้แล้วสำหรับปลูกบ้านประมาณ สอง งาน อยู่ทางด้านหน้าติดถนน ปลูกบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ดินถมไว้นานแล้ว ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการปลูกบ้านใหม่ สไตล์ของตัวเองนะครับ ส่วนการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆนะครับ ลงจากถนนลาดยาง เข้ามาประมาณ สามร้อย เมตรถึงสวนแล้วนะครับ เข้ามาเป็นถนนสาธารณะ เป็นถนนหินลูกรังดี ด้านหน้าสวนติดถนนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ห่างจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ สิบ กิโล อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ท่านที่กำลังมองหาสวนทุเรียน ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ห้า ไร่ถึง หก ไร่ พร้อมเก็บผลผลิตได้แล้วอยู่นะครับ แวะเข้ามาดูสวนทุเรียนสวนนี้ก่อนนะครับ รับรองว่าต้นทุเรียนสวย ต้นใหญ่สมบูรณ์ ปีหน้าเก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ รูปแปลงที่ดินก็สวย การเดินทางก็สะดวก อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโล อำเภอแกลง สิบสี่ กิโล สนใจติดต่อสอบถาม นัดชมสวนทุเรียนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ